Match point แล้วเพื่อนไม่อยากต่อเวลาพิเศษครับ ต้องชนะ
อืม
แบนเข้าขันไป
อยากได้โซลิดเหรอ
แม่งโผล่มาตอนกูกดโทรศัพท์อยู่ไอ้สัตว์กูยังไม่ได้ยิงใครเลย
มึงจะเล่นทำไมเราตัวเหี้ยนั่นแหละปัญญาอ่อนเหี้ย ตัวเออ
ไม่แบ็คเบียดไปไหม
เออมึงไม่ซื้อแบ็คเบียร์หรอ
กูต้อง กูต้องเอาอันนี้ยิงให้ได้แค่นั้นแหละ กูต้องเอา
ไปกูเล่นแบ็คเบียดให้กัน
เอามินี่อ่ะ
M M K M K ยิงให้ได้ มันต้องตายด้วยปืนนี้กูสักตัวหนึ่งอะ กูนึกว่ากดแล้วเราจะได้ยินเสียงโทรศัพท์
ก็ได้ยินไง
ไม่กูไม่เห็นได้ยินเลยวะ
ซื้อหูฟังใหม่ <laughs> เสียงโคตรดัง ตอนตอนมึงกดอ่ะกูกูได้ยินแบบดังยิ่งไปอ่ะ
เอเจนต์แม่งพกโทรศัพท์ไปแล้ว
We need to locate a bomb.
มันไม่ใช่ที่เดิมแล้วเพื่อนมันชนะไปละต้องที่อื่น อยู่ตึก ไม่ใช่ตึกฝั่งกูอ่ะ ไอ้เหี้ยหลงทาง
ก็ลงไปดีกว่า
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เออมันมี jammer มี jammer ไปเลย รู้จุดแล้วรู้จุดแล้วมัน อยู่
Ten seconds to go.
บนชั้นบนสุด ของตึกอีกฝั่ง ที่ที่เดิมที่
Insertion in five seconds.
ที่มันมีให้เจาะ
A bomb must be located and defused.
อ่ะอยู่ตรง mark กูอะ
ไหม
นายหีกูแพ้มัน
ไปก็ไปไปกูนี้
นั่นนั่นละ ยิบหายแล้วชีวิต
Starting shock drone.
เย้ยมัน มีช็อคโดน
มามากูเข้า อะไรวะ ซี โฟ แต่กูเฉย
Deploying shock.
มันนอนอยู่อะ
ไฟฟ้ามันพังละ
โอ้ยเหี้ย
ไม่มีตัวเจาะได้เลย
มึงนั่งไว้นะอย่ายืนนะอย่ายืนนะ
You located a bomb.
ได้ปะกูจะเปลี่ยนนะ
โอ้ยากว่ะ
ระวังห้องขวามันออกมานะ
Shock drone going live.
มีปะมีปะ
มีมี
ขวาขวา เนียนมาปาดยิงแล้วกูกูโลแล้วว่ะ
ก็โลเหมือนกันเพื่อนมันอยู่แถวเนี้ยเต็มเลย ตายหนึ่ง
ลึกลึก
The defuser is no longer in your possession.
เชียชิบหาย
ตรงไหนมันอยู่ตรงไหน
ขวาขวา มีลึกซ้ายซ้ายลึกนี่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว ดูซ้ายให้ มันอยู่ในห้องไซเอเลย ตรงนี้
The defuser has been recovered.
เยอะแม่งสิบกว่าวิ
Fifteen seconds.
เข้าเลยปะล่ะ
You must recover the
โอ้ เฮียไม่ได้
The defuser is ten seconds remaining.
ไม่มีส โมกอ่ะ
You have dropped the defuser. Five seconds left.
ขวายิงทะลุมาไอ้สัตว์
Down to one friendly. Op four eliminated all friendlies.
มัน เจาะรูเฮีย
ยิงฟรี
จบ
ไม่แล้วมึงไม่มึงไม่ยิงเขาเลยอ่ะ <laughs> อันนี้จะเอา เอ็ม เค ยิงเขาอีกไหมเนี่ย
อ่ามันยิงกูอะ เอ็ม เค มันอะ
กูเห็นแต่ยืนวัดเฮียแล้วก็ล้ม
หลับเป็นแถบเลย อืม กูว่าชั้นล่าง เล่นง่ายกว่านะ โหวตโหวตล่างสุดดิ บี หนึ่งอะ จุดอะ วางข้าวให้หน่อยครับพ่อ
นี่ทำไมเฮียนั่นโหลดนานจัง กูหลอนกูจะหลุดนะเนี่ยไอ้เหี้ย
Secure the area. Keep the bombs protected.
พ่อครับวางข้าวให้หน่อยครับ
Op four has located a bomb. Plan your defenses accordingly.
เฮียเจออย่างไว
เดี๋ยวกูปิดบนหัวให้
Ten seconds left. Five seconds. Op four has located a bomb. Be ready for hostile action.
ยืนทำอะไรวะเฮียเนี่ย
เบิ่มเบิ่มว่ะ
ทำไมบอกนั้นมันยืนอย่างเงี้ย ทำไมมันยืนอยู่อย่างงี้วะ มันหลุดปะเนี่ยทำไมมันยืนอย่างเงี้ย ตัดเด้อ โดนเข้ามา
มีใครเห็นศัตรูไหมครับ เนาะ เหี้ยอะไรวะ
มันออกไปแล้วเฮียมันหลุด
แล้วมันจะยิงทิ้งทำไมอะ
อันนี้คือยิงทะลุได้ไหมเนี่ยกระจกมึงเฮ้ยมันเข้ามาแล้วตรงโดนอะ
มันยิงต้องยิงถังแก๊สตรงกระจกอะ กระจกมันจะปลดออกยิงทะลุไม่ได้
มาร์คให้หน่อยได้ไหมว่าเสียงมันมาจากทางไหนอ่ะกูจะได้ไปตุ๋ย
บน ทางมึงอะแหละ บนหัวฟิวเจาะ
บนหัวใช่ปะ
เออที่กูมาร์กอะ แตก ไลออนแตก เฮียฟิวมันเจาะตรงกู อะ
Op four, last operator standing.
หน้ากูตัวหนึ่ง
Here's a forgive me not. Changing mags.
ตัวท้ายแล้วนะ
ใช่ใช่บอมอยู่กูบอมอยู่กู
Op four eliminated. Mission successful.
หิวหิวคิวอ่ะ
ความโกรธแค้นไอ้เหี้ย กูแค้น
กูแค้นกูแค้น ไอ้เหี้ยจะเรือจัด อืมเล่นอะไรดีวะ มึงจะเล่นอีกว่าไอ้ตัวนั้นมึงอ่ะ
ไม่ได้ละ
<laughs> ไอ้กูลองเนี่ย เดี๋ยวเผื่อจะเฟี้ยวบ้าง
Need to use your drone to locate a bomb.
ใต้ดินใต้ดินที่เดิมกับเรา มันมีแจมเมอร์นะระวัง
ไปไงวะน่ะเฮีย
เรารู้จุดแล้วไม่ต้องเอาเข้าไปก็ได้
Ten seconds before insertion.
ใช่มันจะไป มีไม่มี intel ว่าฝั่ง ศัตรูมีตัวอะไรบ้างอะ
Be advised your drone has located a bomb. Five seconds to go.
เนี่ย กูไปเห็นบดีไอ้สัตว์
Proceed to bomb's location and defuse it.
แล้วเพื่อนถือบอม แล้วมันเงียบไปแล้ว
เออวะ
มาแล้ววะ นี่คือปืนเหี้ยอะไรน่ะปืนสโมกเหรอ เฮ้ยอยู่ขวาใกล้ก๊อต โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้ยสองตัวเลยก๊อตสองตัวข้างในอะ
เอาแฟดมาก่อน
บีอยู่มีอยู่มึงดูทางขวามึงไปอ่ะ
Launching. Swapping. Launching override.
You must recover the defuser. The defuser has been secured.
อยู่ใครเนี่ย
One op four remaining.
เฮ้ยไปหมดไปหมด
Op four neutralized.
เออ
Mission successful.
ไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยเลือดกูไม่ลดสักนิดนะตัวนี้มันใช้อย่างนี้ไป เอ็ม เค ปัญญาอ่อนเล่นทำไม
อืม
เฮ้ย เอ็มเค
เอาอูซีรุด
มันไม่ต้องยิงอ่ะ
เอาเอาอูซีรุดเลย
จะรั่วไม่ได้ตึงครับไม่ได้ตึงครับน้อง
เดี๋ยวดีป่ะ